รวมศูนย์จัดการน้ำ เชื่อมโยง 12 หน่วยงาน พร้อมปฏิบัติการฝ่าวิกฤต ด้วยความตระหนักและใส่ใจในสถานการณ์น้ำทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการ ตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ ปรากฏชัดอย่างเป็นรูปธรรม บนพื้นที่ต้นน้ำได้ให้ความสำคัญกับการดูดซับน้ำเพื่อไม่ให้ไหลบ่ารุนแรง โดยเร่งการปลูกป่า ปลูกหญ้าแฝก สร้างฝายต้นน้ำ ฟื้นฟูระบบนิเวศด้วยโครงการ ประชาอาสา 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี พื้นที่กลางน้ำได้จัดเตรียมพื้นที่รองรับน้ำหลาก โดยขุดลอกหนองบึงกว่า 950 ไร่ เตรียมพื้นที่แก้มลิงไว้กว่า 2.1 ล้านไร่ และขุดลอกคูคลองทั่วประเทศกว่า 7,400 กิโลเมตร พื้นที่ปลายน้ำได้ให้ความสำคัญกับการเร่งระบาย โดยขุดลอกสันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยาและท่าจีน ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ เตรียมจัดทำทางน้ำหลากทางผันน้ำ ทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเพิ่มช่องทางการระบายน้ำออกสู่ทะเลได้มากยิ่งขึ้น เพราะนี่คือการจัดตั้งระบบบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จ โดยหน่วยเผชิญเหตุในทุกจังหวัดเสี่ยงภัย ได้ประสานงานร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการระบายน้ำ เพื่อวิเคราะห์ติดตามสภาพอากาศและพายุฝนจากพื้นที่ทั่วประเทศ ตรวจสอบเชื่อมโยงข้อมูลเข้าสู่คลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ คลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ คือการเชื่อมโยงข้อมูลและองค์ความรู้ จากภารกิจที่เชี่ยวชาญของ 12 หน่วยงานภาครัฐ ที่พร้อมปฏิบัติงาน จัดเก็บข้อมูลเชิงลึก เพื่อการบริหารจัดการน้ำจากพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ ร่วมกับเทคโนโลยีเครื่องมือตรวจวัด สภาพลมฟ้าอากาศและปริมาณน้ำ ทั้งจากทางบกโดยรถปฏิบัติการเคลื่อนที่ ทางน้ำโดยเรือสำรวจสภาพท้องน้ำอัตโนมัติ ทางอากาศโดยเครื่องบิน UAV สำรวจสภาพภูมิประเทศ พร้อมกับการเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยกล้องวงจรปิดจากสถานีภาคพื้น สู่ชั้นบรรยากาศนอกโลก ด้วยดาวเทียมเพื่อติดตามและประเมินความเสียหายจากอุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้น ข้อมูลจากทุกแหล่งทั่วประเทศเหล่านี้ จะถูกเชื่อมโยงเข้าสู่ศูนย์กลางระบบประมวลผลประสิทธิภาพสูง เพื่อทำการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรวดเร็ว จากทุกปัจจัยความเสี่ยง โดยสามารถคาดการณ์สภาพอากาศทั้งระยะสั้น กลาง และยาว การคำนวณสมดุลน้ำทั้งในและนอกเขตชลประทาน บริหารจัดการเขื่อน ฝาย ประตูระบายน้ำ เพื่อทำการประเมินน้ำท่า น้ำไหล น้ำหลาก น้ำท่วมขัง พัฒนาระบบสารสนเทศ ทั้งด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และเครือข่าย นำไปสู่การสร้างแบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วม น้ำแล้ง ซึ่งจะสามารถพยากรณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้มากกว่า 5 วัน องค์ความรู้การบริหารจัดการที่ก่อกำเนิดขึ้นนี้ รัฐบาลได้นำเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาปรับปรุงแก้ไข เตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ โดยคำนึงถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ สภาวะโลกร้อน และทุกเหตุปัจจัย โดยน้อมนำเอาแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำมาปรับประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม จากความเชี่ยวชาญของบุคลากร และเทคโนโลยีชั้นสูงทุกระบบ มีความพร้อมสมบูรณ์แล้ว ในการเชื่อมโยงข้อมูลจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าสู่ศูนย์กลางการบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มรูปแบบ ระบบปฏิบัติการนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้รัฐบาลบริหารจัดการน้ำได้อย่างยั่งยืนและเต็มประสิทธิภาพ ทั้งภาวะปกติและภาวะวิกฤต เพื่อสร้างความเชื่อมั่นสู่พี่น้องคนไทย ด้วยคลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ มีความพร้อมสมบูรณ์ในการรวมศูนย์จัดการน้ำ เชื่อมโยงข้อมูลจากทั้ง 12 หน่วยงานภาครัฐ พร้อมปฏิบัติการฝ่าวิกฤตแล้ววันนี้